ขนมปังชุบไข่ ยัดไส้ชีสและแยม strawberry เมนูง่ายๆและอร่อยมากครับ วิดีโอนี้ห้ามพลาดเลย มาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็นำขนมปังหนึ่งแผ่นนะครับ มาผ่าครึ่งนะครับ เมนูนี้ส่วนผสมค่อนข้างน้อยนะครับ ชีสนะครับ เป็นเชดดาร์ชีสนะครับ หนึ่งแผ่น หรือชีสอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆชอบกัน เมนูก็จะ ง่ายมาก แล้วก็มีส่วนผสม ตามในวิดีโอเลยนะครับ แต่ผมจะขึ้นที่รายละเอียด ตรงช่องคำบรรยายให้อีกครั้งนะครับ เราก็ตอกไข่นะครับ ใส่ในที่ผสมไข่ แบบไหนก็ได้นะครับ เน้นเป็นไข่ที่สดๆใหม่ๆสักนิดหนึ่งก็จะสีสันน่าทานนะครับ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ วิดีโอนี้ผมจะทำช้าๆนิดนึงนะครับ ให้ดูสำหรับมือใหม่ค่อยๆทำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเลย เพราะว่าจะยุ่งยากนิดนึงตอนช่วง พับไข่นะครับกับชีส แต่ก็ไม่ยากมากเกินไปครับ ทุกท่านทำได้แน่นอนครับ ทำบ่อยๆก็จะชินนะครับ เหมาะสำหรับเป็นเมนูครอบครัวเลย
เออ มันนิ่งก่อนเดี๋ยวคีบค่อยใช้ทีหลัง
เริ่มต้นก็ใส่ เนยจืดนะครับ ค่อยๆละลายกับกระทะนะครับ เทฟลอนหรือกระทะอะไรที่เพื่อนๆสะดวก
ความชัวร์ช้าช้าก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียสวิดีโอมันเร่ง
แนะนำเป็นเทฟลอนนะครับ
speed ได้
เพราะว่าจะทำได้ง่ายนะครับ
ตรงไหนช้าพี่เร่งเอง ขอให้มันสวยพอไม่ต้องซีเรียส
กระทะเทฟลอน กระทะโคเรียคิงต่างๆใช้ได้หมดครับ
เออตรงนี้จะเพิ่มไฟตรงนี้
แล้วก็ใส่ไข่ที่เราตอกไว้สองฟองลงไปนะครับ
อ่า
ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ
อ่า โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ชุบให้ไข่ ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อขนมปังนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟอยู่ประมาณ แปดร้อย นะครับ สามร้อย บ้าง แปดร้อย บ้างนะครับ สลับกันไป เนื่องด้วยอยากจะทำให้ ช้าๆ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะครับ แล้วก็ เป็นเมนูก็จะว่าง่ายก็ง่าย แต่พอดี อยากจะทำให้มันดูสวยๆหน่อยครับ ก็เลยใช้ไฟอ่อนสักนิดหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับเป็นเมนูครอบครัว ทำให้ลูกทาน ทำให้ครอบครัวทาน หรือว่าทำไปทานที่ทำงานก็ได้นะครับ ทานในรถ ก็ดีเลยเมนูนี้ อันนี้ผมใช้ไฟเบาสักนิดหนึ่งครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆ แต่ถ้าเพื่อนๆทำบ่อยๆแล้ว กะเวลาถูกแล้วก็ ชินไฟชินกระทะแล้วก็สามารถเพิ่มความเร็วได้ครับ ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ผมให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าไข่เซ็ตตัวแล้วมันจะ กลับได้ง่ายครับ แต่ถ้าไม่เซ็ตตัวเนี่ย มันจะเละแล้วมันจะกลับด้านยากสักนิดนึงครับ ถ้ากระทะเล็กก็จะง่ายขึ้นนะครับ กลับด้านประมาณนี้ครับ ให้ดูสีเหลืองทองน่ากินสวยงามนะครับ เพิ่มความ หอมมันด้วยเนยจืด เติมเข้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำให้ ไข่ ขยับได้ง่ายขึ้น แล้วก็พลิกไปพลิกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วย เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆพับนะครับ ทีละด้านทีละด้าน ก็แล้วแต่ความชำนาญนะครับ ก็ ใช้ได้หมดครับ เราทำทานเองในครอบครัว เอา ด้ามตะหลิว หรือไม้พายกดมันไว้สักนิดนึงนะครับ ให้มันอยู่เป็นรูปทรงสักนิดนึงนะครับ พอเริ่มอยู่ทรงแล้วก็ ขยับไปขยับมาสักนิดนึงนะครับ พลิกดูด้านล่างบ้างก็ได้นะครับ ให้ดู สีสันสวยงามสีเหลืองทองน่าทาน ผมก็นำแยม strawberry นะครับ ใส่ลงไป ก็ใช้เป็นแยมทั่วไปก็ได้ หรือจะแยมออร์แกนิกก็ได้ หรือว่าแยมที่เราทำเองก็ได้นะครับ รสชาติก็จะหวานหวานหอมหอม strawberry อร่อยถูกปาก พร้อมด้วยชีสแผ่นเชดด้าอีกสักหนึ่งแผ่น จะเข้ากันมากเลยครับ เวลาทานเค็มๆหวานๆแล้วก็หอม strawberry ทานแล้วก็จะอร่อยหวานมันสดชื่นครับ ก็จัดระเบียบสักนิดนึง ค่อยๆกดมันนะครับ พอดีพอดีให้มันเซ็ตอยู่ทรง เผื่อบางครั้งเราจะทำไปทานในรถ ก็ทำให้มันเป็นชิ้นรูปร่างคล้ายๆแซนด์วิชหรือเป็นแรปก็ได้นะครับ ใส่ในกล่องอาหารให้คุณลูก ให้คุณพ่อบ้านนะครับ ไปทานที่โรงเรียนไปทานที่ทำงานได้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กรอบแล้วก็สีเข้มมากกว่านี้ก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละท่านเลยนะครับ ถ้าทำเองที่บ้านก็ทำง่ายๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำไปถ่ายไปก็จะพยายามทำให้มันสวยๆเป็นรูปทรงสักนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นำมาตัดสองก็ได้ ตัดสามก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปทั้งชิ้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองผ่าสองให้ดูนะครับ ด้านในก็จะมีชีสเยิ้มๆ แล้วก็แยมเยิ้มๆนะครับ ไหลออกมา ก็ดูน่าทานดีนะครับ เมนูนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นเมนูอาหารเช้าที่ควรจะฝึกทำกันไว้ มีติดไว้ก็จะง่ายขึ้น คุณลูกชอบแน่นอนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขนมปังชุบไข่ชีสแล้วก็แยมนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้กำลังใจช่อง ChefsDan ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ